หากท่านทำได้ สอนเขาถึงความอัศจรรย์ของหนังสือ แต่ให้เวลาเงียบสงบแก่เขาด้วย เพื่อครุ่นคิดถึงความลี้ลับอันนิรันดร์ของนกในท้องฟ้า ผึ้งกลางแสงแดด และดอกไม้บนเนินเขา
แมงมุมขยุ้มอะไรนะ
มังกร
แมวอะไรนะ
มากินกาแบบปาดปุ้นก้น
ไอ้อ้วน
ตีเด็ก
ไอ้
เกา
ขายหมูขายอะไรนะ ขายตุ้มอะไรนะ
ต้องแดงต้องแดง
<laughs> เอาทำอย่างนี้เห็นไหมแมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัด
ปุ้นกุ้น
ไอ้อ้วน
ตีเด็ก
ไอ้เจ๊ก
เกา
ขายตุ้ม
ต้องแดงต้องแดง
<laughs>
ไอ้ที่ติดปีที่แล้วก็แต่งห้องก็ตั้งเยอะรื้อ รื้อก็ไม่เอามาหมดหรอกติดอยู่นั่นแหละ
เอาอะไร ปออะไร อ่าหนูเล่นนะคะ เห็นเห็นดูหน้าปกไหมเห็นมีรูปอะไร เคยเห็นช้างไหม ไม่เคยเหรอ โอ้ยทำไมไม่เคยเห็นช้างอ่ะ หนังสือ ใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าสมุด เปิดสมุดทีนะ
อ๋อมันเข้าไปมันก็ไอ้ บางคนมันก็ บางคนมันก็พร้อมอะเนาะบางคนก็ไม่พร้อมส่วนมากก็ อ่าไปห้องน้ำไม่เป็น เขียนหนังสือก็บางคนก็ได้ บางคนก็ได้มาแล้วบางคนก็ยังยังไม่รู้เนาะ ต้องมาเริ่มต้นใหม่
ทำอย่างนี้สอดไว้แบบนี้ จับดินสอให้คุณครูดูจับดินสอให้ดูหน่อยทีละคนละคนจับไว้กดอย่างนี้ นิ้วชี้จับ เอานิ้วกลางนะรองดินสอจับอย่างนี้เอาดูมือคุณครู ดู ดู จับอย่างนี้ ใครจับไม่เป็นถ้าจับดินส ให้คุณครูดูก่อน เอาจับไว้ ได้
ความเป็นระเบียบวินัยในการ ทำงานทำอะไรอย่างนี้นะ เขียนวันที่เขียนอะไรขีดเส้นใต้เขียนชื่อตัวเองต้องมาเริ่มใหม่ว่าอันนี้ชื่อ ชื่ออันนี้คือนามสกุลเวลาเขียน มันจะเขียนติดกันไม่ได้ต้องเว้นห่างต้องบอกเวลาเขียนเว้นช่องยังไงเขียนตัวหนังสือบางคนก็ล้น เส้นอะไรอย่างนี้นะก็ต้องมาปรับใหม่
วันนี้วันอังคาร ครูจะพาเขียนวันที่ก่อนนะ อย่าให้เลยเส้นนะเขียนตรงนี้
ครับบรรทัดหนึ่งข้างบนยิ่งเขียนถูกแล้ว
อ่าเขียนตรงนี้ลูกบรรทัดนี้อ่าวัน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 ตรงนี้
อ๋อถูกแล้วค่ะเขียนเลย
อ่าลองเขียนให้คุณครูดูวอแหวน
อีกสองที
วอแหวน ไม่ค่ะไม่ไม่
ตามบนกระดานเลยนะคะ
ลบก่อนลบก่อน
เขียนเลย
ได้ไหม ให้มันเว้นให้มันเว้นนิดนึงโอเค ไม่หันอากาศใส่ตรงออ่าง ไม่มีเส้นมานั่งมาตรงนี้นะคะอ่าวันวันวัน
เขียนหรือยังครับ เขียนเลย วันเลย
เออสวยสวยเก่งละคนนี้เก่งเขียนได้แล้ว
บรรทัดนี้บรรทัดนี้
ทีนี้ที่เว้นนิดนึงที่ที่เว้นนิดนึง ที่มีอ่ะลบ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  อ่ะวัน เขียนให้เต็มนะอย่าให้ล้นออกไปนะ อย่าให้ล้นออกมาให้อยู่อย่างนี้ให้มีหัว รอเรือ อ่ะ เว้นทีนะเขียนไว้เดี๋ยวครูจะดู อ่านั่งดีๆค่ะคนเก่งคนเก่งนั่งดีๆค่ะเอาเอาขาสอดเข้าไปลูก
เขียนยัง
อ่าเขียนไม่เต็มบรรทัดลบก่อนดีกว่า
ขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งครับยางลบน้องอยู่ไหน มียางลบไหมยางลบขึ้นมา
ลบก่อนดีกว่า เขียนสวยแล้ว แต่มันไม่เต็มบรรทัดอ้าวอย่างนี้อยู่นี้เข้าใจไหมทีนี้อ่าไหนดู
ถูกแล้วเขียนแบบนี้ได้เหรอครับ เขียนถูกแล้วแต่ว่าอยากให้มันเลยลงมาข้างล่างเข้าใจไหม
อ้าวทีนี้ที่ทอทหาร
ยางลบธันวาอยู่ไหน
สระอีวรรณยุกต์เอก
เอาออกมาเอาออกมา
ไหนดูเนี่ยอ่าน เดี๋ยวก่อนใครจับดินสอไม่เป็นไหนโอ้สวยแล้วอันนี้เขียนชิดๆกัน
คนนั้นคนนี้ไม่เอาดินสอมาไม่เอาอุปกรณ์การเรียนมาก็ให้ยืมให้มีน้ำใจ ให้เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่เอาของเพื่อนถ้าของเพื่อนมาก็ต้อง รู้จักคืน รู้จักขอบคุณรู้จักขอโทษอืม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เนาะไม่ต้องเขียนทีละช่องนะคะ เต็มบรรทัดเนาะเราจะทำใหม่เราไม่ปล่อยนะคะ ไม่ปล่อยไปเราต้องคัดใหม่วันนี้คัดอยู่นี่แหละวันนี้คัดอยู่นี่แหละดูนะคะดูคุณครูพาเขียนนะ วอแหวนม้วนหัวเข้าไป ลากขึ้นไป กดลงมา ไม่หันอากาศใส่ให้ตรง เขียนตามนะเขียนตามบนกระดานนะลูกนะ อ่าไหนคนนี้ล่ะโอ้ให้มันพอจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ เดี๋ยวครูจะเดินไปทีละคนลูก
เวลาวางรองเท้าวางแบบไหน วางเป็นคู่ให้ชิดกันอย่างนี้นะ เวลาไปรับประทานอาหารก็ต้องพาไป ว่าตรงนี้คือ ตรงนี้คือโรงอาหารนะ เวลามากินแล้วทำยังไงล้างมือก่อน กินเสร็จทำยังไง เวลาไปห้องน้ำอยู่นะไปที่ไหนอย่างนี้นะ
เอารองเท้าครูมา ปักรองเท้าครูมา เอาข้างนี้ข้างนี้ลูก อ่ะเออ โตแล้วยังเออโตแล้วยังมากอดกันอยู่ คิดถึงเหรอ อยากมาเรียนกับคุณครูไหมอยากเหรอ ยิ้มหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย
เนี่ยผู้หญิงแถวนี้ก็ไม่ดูอีก เอาถอยลงไปลูกถอยลงมาเนี่ยเออนิดนึง นั่นแหละ
สำนึกแห่งชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเป็นอิสระของบรรพบุรุษไทย
นะคะ อ่าต่อไปเรื่องสุดท้าย
แล้วต่อต่อต่อ หากว่าเราจะตั้งใจเรียนจงปรบมือพลัน หากว่าเราจะตั้งใจเรียนจงปรบมือพลัน โอ้เก่งมากเลยอาปรบมือให้ตัวเองครับย้อยแห่ ให้ตัวเองนะคะ
เด็กวันเสาร์สีม่วง
ต่อไปนับหนึ่งถึงสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทอถุงแบกผลทอทหาร
เรียกว่าวิชาภาษาไทย
ก็เหมือนกับพอเขาอยู่ที่บ้าน เราก็สอนที่โรงเรียนเวลาไปบ้านก็ต้องทำแบบไหนไปเจอต้องปรับตัวก็ตามสภาพเด็ก คืออาจจะไม่ได้เป๊ะๆแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไงพ่อแม่เขาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ลูกรู้จักมีความรับผิดชอบรู้จักอย่างทิ้งขยะอะไรก็ รู้จักทิ้งเต็มที่รู้จักเก็บของตัวเองของใช้ของอะไร
สระอาหน้างอ ฟังแล้วร้องอ๋อ หน้างอสระอา อ่านว่าจา งอ อางาอ่านว่างา เราจะอ่านว่า ปอ อา กา อ่านว่า ถ้าคุณครูเอาขอไข่มาใส่ตรงนี้จะอ่านว่า ขอ อา ขา อ่านว่าขาถ้าคุณครูอยากเอา
เหรอ แมว
ก็ขอให้มันต้องออกมาปุ๊บก็ตามมา
แมวภูมิชื่ออะไรอ่ะแมวภูมิ
มานี้
อ่า
เชี่ย
ฮะภูมิ กล้องรุ่นไหนมันแสบหน่อย
ที่มันมีกระจกเล็กๆไว้ส่องนะต่อไปต้นขาแล้วต้นแสง
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
อยู่ตรงบ้านใกล้ๆภูมิต้องเลี้ยวเลี้ยวลงไป
ผมรู้บ้านสไปแล้วครับบ้านสไปมีสองหลังครับ
เหรอคะ
ขอบ้านน้ำพานกับบ้าน
ก็
ครับผมก็รู้ครับผมว่าน้ำพานไปส่งยังไงวะ บ้านน้ำพานมีฮาร์ดเด้งดึง
วันนี้ผม วันวันนี้ผมผมเห็นสไปนั่งกินข้าวดูการ์ตูนอยู่ครับ
เหรอ ต้องถึงบ้านใครก่อน
ผมเห็นคนนี้
ต้องถึงบ้านใครก่อน
เอาการ์ตูนไปแล้ว
ตออะไร
ตา
ตา
ปออะไร
ปอ
ปออูอะไร
ปออูปู
ภูมิอยู่ตลาดสดเก่า
ก้นใกล้อัน
แม่น้องภูมิโทรมาเมื่อกี้ น้องภูมิ แม่น้องโทรมาเมื่อกี้บอกว่ากลัวน้องภูมิบอกทางไปบ้านไม่ถูก
อันนี้ค่ะขอเรียนพิเศษแล้วกันนะ เต็มบอก ไม่เยอะ ไม่เอาแบบนี้เลยแหละ
อ่า บ้าน
ของตัวนั่นแหละ
มาไป
ของตัวของตัว เจฟฟี่ข้างนั้นเขา เข้าไปก่อน
เลย
เข้ารถดีกว่า
เออเฮ้อเก่งมากเลย กำลังสบายคุยย่อเลยมีความสุข
แต่ตรงนี้
นะ เนาะยังว่า ไปไหนแล้วเพื่อนน่ะ ไปไหนครับมามานั่งกับคุณครูนี่ก่อน พูดว่ายังไงนะ
นี่คือคำบรรยาย
คำวิสัยทัศน์พูดว่ายังไงนะเอาใครได้เอา มีสี่คน มาดื่มนมเลยน้องเจฟฟี่ล่ะบ้านน้องตรงไปไหม
ทางนู้นครับ
ต้องมาทางนี้เหรอ
ครับผม
ไปเดี๋ยวถ้าย้อนย้อน เดี๋ยวน้ำส่งเนาะ
ขึ้นไปสุดเลย
สุดสุดก็จะตกน้ำเหมืองสิ ก่อนครูมาเยี่ยมบ้านครับเยี่ยมบ้านน้อง อ่านั่งเลยคุณครูคุณย่าก็นั่งเลยถ่ายรูปน้องก่อน เอาน้องด้วยเนาะเอาน้องด้วยสองสามยิ้มหน่อย โอเค น้อง อ่านหนังสือหรือเปล่าเนี่ยอ่านหนังสือไหมอยู่บ้าน น้องอ่านหนังสือหรือเปล่าอยู่บ้านน่ะ
เจ็บ
เจฟฟี่น่ะ
ให้ไปฝากวันละยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ พักถุงมือวันละยี่สิบ
เพิ่มนั้นผู้แมวให้ไปสิบบาทให้ฝากมาถึงสิบเดือนฉันหลังเฮียฝากห้าบาท
คุณตาสูบบุหรี่บ่
เศร้าแล้ว
เสาแล้วบอกกินแล้ววะ ไม่มีเนาะ
แล้ว
บ่มีบ่กินยัง เล่นเกมบ่ เจฟฟี่
บอกคอยเล่น
ไม่ค่อยเนาะค้างคาวเนาะ
เบิ่งการ์ตูน
เรียบร้อยอยู่แต่ฮั่นบางเทื่อก็บางช่วงอาทิตย์เมื่อกี้นี้บ่ยอมบ่ค่อยเฮ็ดงาน นางเซ้ย
บอกแล้วคุณครูสั่งมาว่าบอกให้เล่นโทรศัพท์ว่า
ได้อยู่ค่ะเรียนได้อยู่ โอ้เรียนได้อยู่ยายว่าแต่สั้นใหญ่ไปค่ะว่าแต่ใหญ่ไปมันเอาสั้นน้อยนี่เรียนได้อยู่ใหญ่ไปอีตั้งใจบ่ จ๊ะเอ๋ ยายจักปีแล้วเนี่ยคุณยายนะอายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย จ๊ะ มา
ไปลินน้ำมู
บ่ง่าย
สวยงามดีว่ะ
กล้วยงามเนาะ
งามก็ให้พิเศษแน่
ซื้อทีค่ะนะมาซื้อที
ได้กำไรหลาย
แล้วหากกล้วยเจ้าของผู้เรียนมันก็ไปขายเองผู้ดอนพุ่นล่ะบัดนี้ว่ามันบ่หลายก็เลยขายมาเรียนกันซักมาผ่าซอยบอกว่าโอ๊ยบ่ต้องเก็บรู้ภาษา ตอนนี้ซักของเพิ่นตกทุกของเขาเก็บ
ไร
เต็มแล้วคันนี้เต็มแล้วไม่เอารองเท้าไปไม่เอารองเท้าไปสองคน ไม่เอารองเท้าไป อันดาไปเอารองเท้า ไปเลย พี่พี่คนช้ามา สงกรานต์หน้าปาก เชฟอยู่ใกล้สุดเลยนะ
บางคนพ่อแม่อยู่ด้วยก็จะโอเคหน่อย พ่อแม่ไม่ได้ไปทำงานที่อื่น แต่ถ้าคนไหนที่อยู่กับตายาย บางทีตายายก็ ก็ดูแลอบรมสั่งสอนได้ดี แต่บางคนที่ ต้องทำมาหากินเขาก็ไม่มีเวลา แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ได้เลยอย่างนี้นะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้มากเท่ากับคนที่มีพ่อแม่อยู่ด้วย อย่างนี้นะความเอาใจใส่ความอบอุ่นของเด็กนะ สอนทีละคนดูไปทีละคนดูทุกคน คนไหนที่ทำงานได้โอเค เราก็แค่ไปดูให้กำลังใจเสริมแรงไม่ใช่ว่าเราไม่ดูเลยว่าเขาทำได้ แต่คนที่มีปัญหาหน่อยทำไม่ได้ เราก็ต้อง พยายามที่จะไปไปดูอยู่เสมอนั่นแหละเขาก็จะดีมีกำลังใจในการทำงาน ถ้าเราไม่ไปดูเลยนี่ หมายถึงว่าเราไม่ได้ใส่ใจเขา
เพราะว่ามันมาทุกตัวอักษรนี่มาทั้งลากเส้นลงเส้นขึ้นเส้นเฉียง แล้วก็วงกลมนะคะ ฝึกนะคะ ผู้ปกครองอย่าขี้เกียจเด้อ ใช่ไหมใช่หรือเปล่า ไปไปฝึกลูกใหม่นะคะ แต่ว่าน้องช้าที่สุดที่สังเกตมาสองสัปดาห์ทำงานช้าแต่ได้ แต่ว่าเวลาอ่านก็เวลาอ่านไปอ่านกับคุณครูน้องก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ช้าแต่ว่าได้ได้นะคะ ไม่น่าห่วง ไม่น่าห่วงผู้ปกครองค่ะ ข้าวก็ไม่อยากหรอกตอนเที่ยงมาก็จะ พูดนะคะ พอน้องจะอ่านหนังสือได้เก่งมากเลย แล้วก็ผสมสระมาเลยนะคะ ครูจะพากวาดห้องเก็บขยะถูห้องทำทุกอย่างที่เด็กควรจะทำที่เป็นปัญหาของโรงเรียนก็คือน้องต้องผ่านอนุบาลสามมาอย่างน้อยหนึ่งปีสองร้อยวันเนี่ยมันก็นานแล้วนะคะ
ไม่ต้องไม่อยากไม่ให้เขียนไม่ให้อ่านไม่อะไรเลย ก็คือต้องเตรียมก่อนว่ากล้ามเนื้อยังไงน้องก็กล้ามเนื้ออ่อนให้ไปฝากนะคะ แล้วก็เอาเงินไปฝากให้คุณครูให้คุณครู นะคะ ครูก็จะแจกให้ไปเรื่อยๆวางอยู่บนโต๊ะ ไม่ได้ให้ไปห้าเล่มสิบเล่มเพราะว่าน้องไม่เอามานะคะ ครูมาว่ายังไม่เสร็จ นะคะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อแต่ชุดนักเรียนมาก่อนนะคะ บอกครูตลอดว่าให้ไปขอน้ำคนนั้นมาดื่มนะคะ ครูไม่ไหวนะยี่สิบเก้าคนเนี่ยแต่ละวันที่ครูนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนสำคัญอยู่ที่พ่อแม่ พ่อแม่ต้องดี โรงเรียนเป็นแค่ เป็นแค่ชี้ทางให้ลูกของท่านเท่านั้น แต่ที่บ้านท่านต้องดีกว่า พ่อแม่ดีลูกก็ต้องดีนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แมงมุมขยุ้มอะไรนะ
มังกา
แมวอะไรนะ
มากินกากับปาดก้นก้น
ไอ้อ้วน
ตีเด็ก
ไอ้
เกา
ขายหมูขายอะไรนะ ขายตุ้มอะไรนะ
ต้องแดงต้องแดง
<laughs> เอาทำอย่างนี้เห็นไหมแมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัด
ก้นก้น
ไอ้อ้วน
ตีเด็ก
ไอ้เจ๊ก
เกา
ขายตุ้ม
ต้องแดงต้องแดง
<laughs> มีรถไถไหม อะไรนะลูก รู้ไหม อันนี้ขนใส่อันนี้ อันนี้ใส่ ใครไม่อ้าปากไม่ได้ไปเลย อ้าวเสียงดังๆลูก
<laughs>
ดังๆดังๆ ดังๆ ไม่ดัง
<laughs>
<laughs> อ่าคิดถึงก็จะมามาหาอยู่ เนาะ ใช่ไหมคะ
ไปค่ะถ้าวันไหนมาหาอย่าหนู
และอะไรคะ มันน่าจะผ่านไปแล้วนะ จะเป็นลูกที่ดีของ และเป็น เอาพูดดังๆหน่อยตรงนี้และ ที่ดีของ อ๋อ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ด้านหลังและเป็นศิษย์ที่ดีของครู และสุดท้ายเมื่อนักเรียนเป็นคนดีแล้ว มันต้องเป็นคนดีก่อน การเรียนรู้เรียนตอนไหนเรียนที่ไหนก็ได้ นะคะ การที่จะเป็นคนดีเนี่ยมันไม่ได้ทำยาก แต่ถ้า ถ้าเราไม่เป็นคนดีแล้วเราไปอยู่ที่ไหนมันก็ยาก พูดอันนี้จะพูดออกนอกเรื่องแล้วนะเพื่อไม่ให้ตัวเอง น้ำตาไหลนะคะ